ในส่วนของการจัดงานทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับตัวผมเองนะครับในนาม ผู้บริหารนะครับของ ทีมงานชัยบวรนะครับอยู่ที่ตำบลไผ่ทับโพอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับได้รังสรรค์งานนี้ขึ้นมานะครับต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงทางเจ้าภาพนะครับที่ให้ความไว้วางใจในการจัดงานนะครับหรือท่านใดนะครับที่ต้องการ นะครับจะจัดงานมงคลนะครับงานพิธีนะครับทุกรูปแบบ นะครับยินดีให้บริการติดต่อทางด้านเจ้าภาพได้นะครับหรือจะขอเบอร์โทรนะครับ add ไลน์นะครับติดต่อผมได้เลยโดยตรงวันนี้นะครับก่อนที่จะ ลงไปด้านล่างนะครับจะลาวันนี้จะขอฝากผลงานเพลงไว้
ค่ำคืนนี้ อาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลา เข้าไป ที่ฉันนอนหมิ่นพลัดถิ่นมาไกล พอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจ สา ริกา ค่ำคืนนี้ พี่ไร ที่สุขหัวนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้าง สังสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา ที่มาควรคำคำบอก น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สา ริกาเวลานี่ไร รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเพียง บางอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดนอนพี่ก็ จะจร จำลา ต้องขอพิน ลอยบินด้วยใจอาวรณ์ หาที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริก พัก นอน ต้องพอพิน ลอยบินด้วยใจอาว หาที่พักผ่อนไปก่อนเธอสามสา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ติกา พัก นอน ขยับจังหวะแล้วนะครับช่วงนี้